สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับใครที่มีเหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญสิบบาท รุ่นนี้อยู่ในมือนะครับในคลิปนี้ผมจะประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็จะมาให้ในเรื่องของข้อมูลการผลิตของเหรียญนี้ด้วยความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนะครับคลิปนี้มีคำตอบได้ความรู้แล้วก็สามารถหาเหรียญมาขายได้ด้วยเรารับซื้อนะครับ ขออนุญาตแนะนำนิดนึงก็แล้วกันนะครับในเรื่องของเหรียญนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยนะฮะส่งสอบถามเข้ามาเยอะเลยนะครับกับเหรียญที่เป็นเหรียญสิบบาทแบบนี้นะครับในเรื่องของเหรียญสิบบาทแบบนี้นะครับเป็นเหรียญที่ผลิตออกมา แบบว่าเป็นกรณีพิเศษนะครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะครับอ่าฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองครับทุกท่านครับด้านหน้าของเหรียญเนี่ยนะครับจะเป็นนะครับพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแบบนี้นะครับเป็นพระพักตร์ตรงนะฮะแล้วก็จะมีพระนามของพระองค์ท่านกำกับอยู่ในเหรียญนะครับมีทั้งเนื้อทองเหลืองและก็เป็นนิกเกิลนะครับหลายคนเนี่ยนะฮะไปค้นหาในเรื่องของเหรียญที่เป็นกาญจนาภิเษกอีกแบบหนึ่ง ซึ่งนะครับเป็นเหรียญแบบนี้นะครับเป็นเหรียญแบบนี้นะขออนุญาตนิดนึงนะครับจะอธิบายให้ฟัง ถ้าเกิดว่าใครพบเจอเนี่ยจะขายได้ในราคาที่สูงขึ้นนะครับ นะครับด้านหลังของเหรียญเนี่ยนะครับจะเป็นนะครับเรียกว่า ตราสัญลักษณ์ฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีครับซึ่งจะกำกับด้วยตัวหนังสือนะครับคือฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีกาญจนาภิเษกเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าด้านล่างฉบับราคาคือสิบบาท เหรียญรุ่นนี้มีด้วยกันสองเนื้อนะครับก็คือเนื้อทองเหลืองและก็เป็นนิกเกิล แต่บางเหรียญนะครับที่นักสะสมเนี่ยเขาค้นหากันแล้วก็พบเจอกันหลายเหรียญแล้วนะครับถ้าใครนะครับพบเจอนะครับที่เป็นนิกเกิลทั้งเหรียญนะฮะ ที่ไม่มีเนื้อทองเหลืองเนี่ยนะครับที่เป็นเนื้อขาวๆแบบนี้ทั้งเหรียญเลยแบบนี้ราคาสูงนะครับรับซื้อเลยนะครับก็อาจจะสูงถึง ห้าพัน นะฮะถ้าเกิดว่าเป็นสภาพสวยๆแล้วก็คมๆนั่นเองนะครับลองดูนะครับถ้าใครมีนะครับซึ่งเป็นรุ่นสิบบาทนะส่วนใหญ่ที่เป็นเนื้อนิกเกิลเนี่ยนะฮะทั้งเหรียญเนี่ยจะเป็นเหรียญยี่สิบบาทนะครับซึ่งยี่สิบบาทนี่หาง่ายแต่ถ้าเป็นนิกเกิลทั้งเหรียญเป็นเหรียญสิบบาทนี่หายากแน่นอนครับวันนี้คลิปนี้ครับผมจะมาพูดถึงในเรื่องของเหรียญที่เป็นบล็อกนี้ครับ นะครับดูให้ดีนะครับเพื่อนๆนะครับบล็อกนี้เหรียญรุ่นนี้มีอยู่สองบล็อกด้วยกันนะครับถ้าท่านสังเกตดูดีๆนะครับเพื่อนๆนะครับลองสังเกตดูจะมีอยู่สองบล็อกด้วยกันนะครับก็คือบล็อกที่ผลิตในกระสาบไทยแล้วก็บล็อกที่ผลิตในกระสาบอิตาลีนะครับโรงกษาปณ์ที่อิตาลี ของอิตาลีเนี่ยดูง่ายๆนะครับเพียงแค่เพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้ นะครับในเรื่องของนะฮะเนื้อทองเหลืองนี่จะชิดขอบนิกเกิลเนี่ยนะครับถ้าเป็นเหรียญแบบนี้เนี่ยนะครับมาจากโรงกษาปณ์อิตาลีครับแต่ว่าถ้าบริเวณนี้นะฮะตำแหน่งนี้ที่เป็นเนื้อทองเหลืองเนี่ย มีระยะห่างจากขอบนะครับขอบที่เป็นเนื้อนิกเกิลเนี่ยนะฮะมีระยะห่างประมาณนี้ นั่นคือผลิตจากโรงกษาปณ์ไทย นะครับผมจะพูดถึงในเรื่องของโรงกษาปณ์อิตาลีครับ โรงกษาปณ์อิตาลีนี่นะครับมีจำนวนการผลิตทั้งสิ้นนี้อยู่ที่นะครับจำนวนการผลิตนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบล้านครับ แสดงว่าไม่น้อยเลยใช่ไหมครับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะฮะกาญจนาภิเษก แต่ว่าในคลิปนี้ทำไมผมรับซื้อถึงจะผลิตออกมาหนึ่งร้อยยี่สิบล้านก็จริง แต่ทำไมผมรับซื้อให้เพื่อนๆลองสังเกตดูเหรียญในมือนะครับถ้าเกิดว่าเหรียญของเพื่อนๆเนี่ยนะฮะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าหมุนแล้วตรงขึ้นทางเดียวกันเนี่ยคือเหรียญที่หาง่ายในท้องตลาด แทบทุกเหรียญนะฮะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบนี้จะหาง่าย นะครับยังไม่ได้มีราคาในการรับซื้อจากตลาดนักสะสมหรือทางเราทาง Siam Channel ก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับที่เป็นแบบนี้นะถ้าหมุนขึ้นแล้วเป็นแบบนี้แต่ทุกท่านลองสังเกตดูเหรียญนะครับ เหรียญสามเหรียญนี้ให้ดี นี่คือเหรียญที่ เอฟ ซี ทางบ้านนะฮะส่งมาขายนะครับก็ได้เงินไปเรียบร้อย นะครับได้เงินกันไปเรียบร้อยนะครับในส่วนของเหรียญที่เป็นแบบนี้นะครับท่านลองสังเกตดูก่อนใช้นะครับสังเกตดูดีๆนะครับผมจะเริ่มที่เหรียญแรกนะครับมีสามเหรียญนะฮะมีเยอะนะครับรับเข้ามาแล้วประมาณ ห้าสิบหกสิบ เหรียญแล้วนะครับ ลองสังเกตดูนะครับเหรียญนี้จะต่างจากเหรียญเมื่อสักครู่นี้นะครับลองดูนะครับเห็นไหมครับ คือนะครับด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ย จะกลับกัน ซึ่งปกติเหรียญเนี่ยจะหันขึ้นไปทางเดียวกันแต่เหรียญนี้กลับลงมาแบบนี้ แบบนี้ขายได้เลยนะครับนะฮะสามารถขายได้นะครับถึงจะผลิตเยอะแต่ว่าสามารถขายได้นะครับเหรียญนี้ก็เช่นกันนะฮะลองดูนะฮะ เห็นไหมครับเหรียญนี้จะกลับลงมาเลยซึ่งซึ่งราคารับซื้อนี่นะครับเพื่อนๆจะจะอยู่ที่ระยะของระยะของความกลับนะฮะความเอียงนะฮะลองดูนะฮะเหรียญนี้เห็นไหมฮะยังยังไม่กลับนะแต่ปรากฏว่าเหรียญนี้จะกลับนะครับสังเกตดูนะครับ ราคาจะต่างกันนะครับถ้ากลับแบบนี้สวยๆนี่หลักพันนะฮะ นี่ฮะจะกลับกันแต่เหรียญนี้นี่จะยังไม่กลับและเหรียญนี้ล่ะนะฮะเหรียญที่สามลองดูนะครับลองดูนะนะครับเพื่อนๆเหรียญที่สามนั้นจะเป็นขวางเห็นไหมครับจะมีระยะห่างเหมือนเข็มนาฬิกาเนี่ยนะฮะระยะการการขวางเนี่ยการเอียงเนี่ยเหมือนเข็มนาฬิกานะครับ เหมือนเข็มนาฬิกาถ้าสมมติว่านะครับถ้ากลับลงเลยเนี่ยนะครับกลับแบบตรงเป๊ะเนี่ยราคาจะดีกว่าแต่ถ้าเป็นขวางนี่ก็อีกราคาหนึ่งถ้าเป็นเฉียงเฉียงแบบนี้ก็อีกราคาหนึ่ง นักสะสมเขาเล่นหาราคาเนี่ยอยู่ที่ความเฉียงความนะครับความกลับของเหรียญนี่แหละนะครับแต่ว่าถ้าเหรียญของท่านตรงขึ้นแบบนี้นั้นยังไม่ได้ยังไม่ได้มีราคานะ นะครับเพื่อนๆถ้าตรงขึ้นแบบนี้ยังไม่ได้มีราคา ผลิตออกมานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะครับแต่ว่าเจอเยอะนะในเรื่องของเหรียญที่เป็นกลับๆแบบนี้ นะครับหรือว่าเฉียงๆแบบนี้นะฮะมีเยอะนะครับเนี่ยแบบนี้มีเยอะนะครับเนี่ยฮะในส่วนของเหรียญที่เป็นเหรียญห้าบาทนะครับเดี๋ยวจะอธิบายในเรื่องของเหรียญห้าบาทนิดหนึ่ง เหรียญห้าบาทนี้นะครับเพื่อนๆนะครับที่เป็นเหรียญที่ขายได้ นะครับที่ดูแค่พศนะครับเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆเนี่ยนะครับได้ส่งทั้งปี สี่สอง สี่สาม สี่หนึ่ง เข้ามาจำนวนมากเลยนะครับบอกว่ามีราคาหรือเปล่านะครับต้องบอกว่า สี่สอง สี่สาม สี่หนึ่ง เนี่ยนะครับเป็นเหรียญที่นะครับยังไม่ได้มีการรับซื้อแบบเป็นทางการนะครับแต่ว่าถ้าใครจะซื้อขายกันยังไงนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ว่าเพจที่รับซื้อจริงๆเนี่ยอย่างเราเนี่ย Siam Channel เนี่ยก็ยังไม่ได้ประกาศรับซื้อถ้าเป็นแบบธรรมดานะครับถ้าไม่มีอะไรพิเศษแต่สำหรับเหรียญเหรียญนี้นะฮะ ไม่ต้องมีอะไรพิเศษครับซื้อเลยนะครับลองดูนะครับ นี่ฮะ เพียงแค่นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับกลับเหรียญแล้วดูที่พศนี้ นะครับถ้าเป็นสองห้าสี่หกเนี่ยรับซื้อเลยนะครับทำไมถึงรับซื้อสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับเนื่องจากว่าจำนวนการผลิตเนี่ยไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญเท่านั้นเอง ก็อายุงานก็ผ่านมาหลายปีอาจจะเหลือน้อยลงเนื่องจากว่าอาจจะไปหลุด นะฮะอาจจะไปชำรุดแล้วมีการหล่อหลอมใหม่ก็เป็นไปได้ ถ้าใครมีปีนี้ซื้อให้นะครับในส่วนของเหรียญสิบบาทนะครับเหรียญสิบบาทล่ะนะครับ มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับว่าเหรียญสิบบาทเนี่ย ที่ขายได้จริงเนี่ยคือพศอะไรบ้าง นะครับและรับซื้ออะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมจะแนะนำเพื่อนๆนักสะสมที่เพิ่งเข้ามาดู Siam Channel ครั้งแรกเนี่ยครับ แนะนำพศที่ขายได้จริงนะฮะ นอกเหนือจากนั้นจะมีความพิเศษนะครับเพียงแค่เพื่อนๆนะครับมีเหรียญสิบแล้วหมุนกลับมา ถ้าใครเจอพศนี้เนี่ยขายได้เลยครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับ เหรียญนี้ผ่านงานใช้มานะครับยังมีให้เห็นในท้องตลาดนะฮะเนี่ยฮะเพื่อนๆเก็บได้นะครับในท้องตลาดและนำมาขายผ่านงานใช้แบบนี้ก็ห้าร้อยแล้วเนี่ยนะครับถ้าไม่ผ่านงานใช้สวยๆของผมก็อาจถึง หนึ่งพัน ต่อเหรียญนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นี่นะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญเท่านั้น นะครับจึงมีราคานะครับแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะฮะมีราคา พร้อมกับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนี่ยนะครับถ้าเป็นของแท้นี่ก็ อยู่ที่หลักแสน นะครับสวยๆเนี่ยมาคุยกันได้เลย นะครับในเรื่องของปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับนี่คือข้อมูลที่มีการรับซื้อนะครับนอกเหนือจากนั้นก็ต้องเป็น ยู เอ็น ซี มีเปล่งรัศมีอะไรประมาณนี้นะครับถึงจะขายได้ในเรื่องของเหรียญสิบบาทนะครับจึงขอแนะนำนะครับเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นิดนึงนะครับที่เข้ามาดู Siam Channel ครั้งแรกนะครับว่าเหรียญที่ขายได้จริงนั้นเป็นอย่างไรเนื่องจากเหรียญกาญจนาภิเษกนี้นะครับนะครับก็มีการส่งเข้ามาเยอะถึงจะมีจำนวนการผลิตหนึ่งร้อยยี่สิบล้านแต่ถ้าเหรียญของท่านเป็นแบบนี้เมื่อไหร่ มารับเงินได้เลยครับจาก Siam Channel นะครับใครพบเจอเหรียญที่เราพูดคุยกันในคลิปนี้สามารถติดต่อมาประเมินราคาได้ที่ คิว อาร์ Code แล้วก็ ไอ ดี นี้ครับ นี่คือช่องทางติดต่อนะครับ Siam Channel นะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นสี่ช่องทางติดต่อมาได้เลยถ้าใช่จะตอบกลับถ้าไม่ใช่ใครขออนุญาตอ่านอย่างเดียวนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกรีบสมัครสมาชิกด่วนเลยนะครับท่านสามารถค้าขายซื้อขายกับ Siam Channel ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะซื้อก็ได้จะขายก็รับซื้อครับขอแนะนำเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องอย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้ท่านพลาดในการอัปเดตราคารับซื้อจาก Siam Channel ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ